พี่น้องง่วงกำลังไล่อีจูนไปอยู่ไปอยู่ไปเลยไล่มันเลยไล่มันเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของจุนชาแนลนะคะ สวัสดีพี่มองปองป่ายสุปูสุคนนะคะมื้อนี้เฮาเสีย มาทำหน้าที่แทนอีพออีแม่อีกหน้าที่หนึ่งนะคะ อยู่บ้านสวนนิรุยชาแนลนะคะ พี่น้องมื้อนี้เฮาสิมา เอางัวเขาคอกพี่น้อง สิปล่อยงัวเขาคอกนะคะเปรี้ยวไหมแม่ลูกเปรี้ยว
ไปแก้เสือกมันบุญ
สิไปแก้เสือกนะคะพี่น้อง เจ้าเพิ่นเขาคอก ตามทงให้ทงหน้าพี่น้องให้
อันนี้อีก อีกบ่หลายมือก็คือสิออกแล้วนะแม่นี่ก็ได้นี่นมเริ่มไข่แล้วนะคะ อ้าวของเสือกจากของบานเนี่ยโอ้ย อ๋อถกออกได้แล้ว อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว บ่พันละแก้เสือกอยู่ แก้ไว้ไว้อีจูน
โอ้ยมันหัก
โอ้ย
โยโย่
ไผ่โทรมาเนาะ
เฮ็ดกล้องอย่างนี้ไงเด้อ มีคนถามมาว่าเฮ็ด
ว่าไงเมลี่
สิพาออกไปตอนไหน
นี่ละเอาง่วงเขาคอกให้อีพ่อแล้วนี่นะ
ไปลูกไป ไปลูกไปไปไป มาเร็วเร็วเร็ว มามา
เอาเอาเอาคือหันหน้ามาหากูบานนี่ พี่น้องง่วงกำลังไล่อีจูนไปอยู่ไปอยู่ไปเลยไล่มันเลยไล่มันเลย
โอ้ย โอ้ยเนาะ
อ่ะเปรี้ยวยังตัวหนึ่งผุนประพันละแก้เสือกอยู่พุ่นน่ะยืนอยู่พุ่นน่ะ
เดี๋ยวจะแม่ พยาน
บอแก้เสือกมันก็ไปเองดอก
ไปครับ ไปแก้เสียกให้งัวค่ะเพราะงัวจะกลับบ้านเองเพื่อนมา เดี๋ยวจูตรงงัวนะคะ
งัวไหลนางนะคะ
งัวกระดาษเนาะ เขาจะเห็นทุกสถานที่แล้วนะพี่อันแม่สนอง
นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ท้องกำลังใหญ่ นมกำลังอัน
บ้านกัน
นมกำลังไข่ นี่ก็ใกล้สิคลอดคือกันอีกอีกบ่โดนนี่ก็สิออกแล้วออกหลายแม่อยู่ได้นี่เนาะ
แม่น
แม่นั่นก็สิออกแม่นี่ก็ใกล้สิออกแล้วนี่นะ
อยู่อยู่
มึงอย่าแลนะมันตื่นอีห่ามึง
ได้ว่ามันเป็นกีดงัวที่ออกวันนี้ บรรยากาศหลัง บ้านแม่นิลุยนะคะ
ตรงนี้แหละพี่น้อง
โว้ยเด็กหน่อยก็ได้
อยู่อยู่อยู่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เนาะ
ไปไปไปลูกไป
ปล่อยเสือมันก็ไปเองนะคะมันสิเข้าคอกแล้ว
เอาว่าข่าวของนะคะพี่น้อง มันก็จะไปอันเอาน้ำ
แต่ว่าหันเราก็ได้แจ็คพอตเราก็ได้แล่นได้เมื่อยนึงอยู่
เออ
งัวไล่เพิ่น
โอ้ยเมื่อยพี่น้องเอ้ย อีเปี้ยว
ว่าเอาไม่มาเองมันเนาะ
แม่นะครับพี่น้อง
แม่ลีโทรมาถามว่าสิไปตอนใดเพิ่นว่าเปรี้ยวไปน้ำอยู่บ่ว่าซั่น
ไป
ก็แล้วไปก็แล้ว
นี่ราคาตะอยู่ตอนนี้อยู่หลังบ้านหลังบ้านอ่า หลังบ้านสวนนิลุยนะครับพี่น้อง เฮ็ดนาทีนาทีหนึ่ง ที่มีอาจจะแบบว่า โอ้ยผู้เมื่อยแท้อะ
ที่แรกว่าสิเกียร์เป็ดเกียร์ไก่บัดนี้พ่อว่า
มีพ่อเพิ่งแต่
อันไปเอางัวเขาคอกให้ซะว่าซั่น
น้องว่าเขาคอกับเชิญนะคะ
อากาศยามแรง
ตอนนี้กะ อากาศยามแรง
แต่เว้นกำลังตกดินบรรยากาศดีดี
อากาศยามแรงละกา
ร่มเย็น
ตอนนี้นี่ลุยไข่ขืนนะคะพี่น้อง ไข่ขืนนิดนึง เพิ่นกินนะ เพิ่นตอบมาเพิ่นกินผลไม้
กินหยังกิน กินมากไม้หลายบ่
กินกินผลไม้หลาย
บ่นั่งนั่งคิงห่อนแต่เฮามาฮอดแล้วเนาะเฮาข้ามเบิ่งคิงนั่ง
แมน
ยังได้ทวงนางอยู่ว่าคิงคือเป็นห่อนๆบัดนึง
ไปมาสิ ไปไปคอกงัวบัดนี้ อืม จะเอาน้ำให้งัวนะครับพี่น้อง
ที่เฮาแนมเห็นเขาเจ้ากำลังคอปกๆน่ะเขาเจ้ากำลังเฮ็ดอันคอกงัวเนาะค่ะ สิเฮ็ดฟาร์มงัว
นี่ราคาบรรยากาศเด
อันินี้เอาเข้าคอกเก่าซะก่อน
มๆ เออ ก็ขอคอก
คอกเป็ดคอกไก่อีพอแล้วกำลังเกลี่ยเป็ดเกลี่ยไก่ โอ้ยย่างซื่อๆก็เมื่อย
นะครับพี่น้องนี่ล่ะตามวิถีบ้านหน้าเนี่ยค่ะเฮ็ดหน้าที่ให้ครับนี่รู้อีก
แต่ถ้าหน้าฝนนี่บรรยากาศมันสิดีเด้พี่น้องแบบว่า
แมน
ทุ่งไร่ทุ่งนาก็สิเขียวงามอะนะ อีพอเรากำลังเกลี่ยเป็ดเกลี่ยไก่
ตักน้ำบ่พ่อบัดนี้ เอาน้ำเออไม่กินน้ำเลยกินน้ำ
นะคะเป็ดไก่เพิ่นเก็บไข่ซุมื้อ
เก็บไปยังไงบ่แล้วง่ายเลย
โอ้ก็เอาน้ำเอาหยังให้นำแล้วเนาะ
น้ำไม่พอมันเนาะมื้อนี้กินน้ำไม่กินน้ำ
ค่ะอันนี้ อันนี้เป็ดพันไข่ ไข่เป็ดนี่คือเก็บยามมื้อเช้า แต่ว่า ไข่ไก่นี่ตอนแลงๆเขามาเก็บก็ได้ ไปจับเขาแม่ อันนี้คือคอกงัวนะคะ ถ้าจากคอกเป็ดคอกไก่เพิ่น ตอนนี้มันหลายโตแล้วเพิ่นกำลังขยายคอก เพราะว่า มันสิบ่มีหม้องอยู่มันแคบ
เปิดน้ำให้งัวอยู่นะคะ
ใกล้สิออกลายแม่พร้อมนะ แม่นี่ก็ใกล้สิออกว้าย
มันหวงลูก
สิมาจูบฉันอย่างล่ะ
โอ้ยของลูกมัน
อ้าวตอนนี้มันออกแล้วแม่นบ่นี่
นี่เดลูกว่าอยู่ข้างหลัง
นี่บ่
ไม่ฝน
อ๋อ
มันบ่มีฝน
เปิดหน้าหมูว่าก่อน
เออ
อย่าต้องว่าห่วยละ
ไม่น้อยไม่ว่างไม่ จับลูกมันจับลูกมัน
ตายบ่
เนาะ
ที่แรกแม่น่ะมีแค่สองโตนะคะพี่น้องที่แรกแม่มีแค่สองโต กินน้ำเออ
ลูกมันแม่มันหวง อันนี้
ยายา
มันติดต่ำ
กูยิ่งไม่หนันหามึงกูยิ่ง
ถ้าไปไปไก่ลูกมันมันกับติดต่ำลูกมันด้วยไก่แม่มัน
ใกล้สิออกอีกแล้วสองแม่
ฮะ
มันก็
ง่วงเกือบส้นละติ
อีกสองแมนบ่มันสิออกสิรอคอด
แมน ก็จะเป็นสื่อมาใหม่อีก
ตัวไหนมือน่ะที่ว่าออกมืออันที่อัน
โอเค
มันบ่
ลูกพี่
โอ้ตัวนี้บอก
สีขาวนี่
บ่อันมือที่อันลากออกตอนอัน อยู่อยู่โรงพยาบาลน่ะแหม
ครับ
ไอเด็กตัวข้างหน้านี้
อุ้ยเมื่อย แล่นมาหันน่ะ
ตรงหลานี่ ตรงหนากูมูนี่มันออกกูดิ
เอากินที่ละลูกกินที่ละเอาเอาเอา ไปเจ้าหน้าที่ละหญิง
เจ็ดนาที
บอก
เมื่ออยู่บ่ปูเปี้ยว
เมื่อยรุ่นนำเมื่อยรุ่นนำพี่น้องเอ้ยงัวไหลเพิ่นย่าแต่งัวต่ำ แม่จูนนะคะงัวไหลแต่ว่างัวสิต่ำอุ้ย
พอคัดคอกเลยบ่
สุดยอดครับ คิดว่าสันเขาต้องปิดบ่แม่นี่
พ่อใหญ่
ไม่รู้เนาะ
คอกนะ
อีพอ
บรรยากาศยามแรงนะคะสำหรับบ้านสวน
ปิดเลย
มึงก็เอาไม้คาดคาดคาดแล้วมึงก็อยู่ในหัน
ปิดคอกก่อน
ถ้ามันก็กินกับปีด มันแม่ตัวบ้องโกมนะโนแม่ตัวนี้
เอาผมกับใจ
แกเสือกตัวยาวๆออกแล้วว่าตัวใด เอามันคือ
แกบ่ได้อีพ่อ
เสือกมันคือเหยียบเป็นตะของกันให้อีพ่อแล้วมาแก้ว มันที่ส้น
กูนั่นเด็นั่นเด็ปลายมันนี่เด็
คือต้นเงาเลย สิพากันต่ำ
มันสิของกันลูกเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
งัวต่ำนะพี่น้อง
มันนี่แม่
นี่เด็ปลายมัน
โอ้ยมันข้างสกูแล้ว
มันโอ้ยอีนี่อย่าไปเฮ็ด กูบ่เอาเด้อกูบ่ซอยเด้อ งัวส้นเสียเส้นเป็นบ้าตกมาปีหน้าสิเอาผัวเอาเมียโอ้สิเอาเมียได้ล่ะกูว่า
อ่าอีพ่อไม่เฮ็ดเอาซะ
อย่าไปใกล้มันลูกอย่าไปใกล้มัน
อีพ่อไม่เฮ็ดเอาซะ
เอาคือบ่ปิดอีกเหรอ
มันกระโดดออกของไงเด้อ มันเคยกระโดดอยู่ที่นึง
เบอร์ไง
กระโดดออกมาจะมือ
เออยั่ว
อยากเลี้ยงอยู่ดิ
กระโดดออก
ของฉันน่ะออกได้ว่าว่าแต่ได้ครบอาทิตย์วังหมู่บ้านมาก่อนนี่
ตัวตัวนี้บ่
พอดีไปเฮ็ดงานอยู่อุดรกลับมาพอดีอันงัวออกลูกพอดีได้กินน้องมัน มางานวันเกิดแม่พอดีนะ
พี่สวัสดีได้ลูก สวัสดีค่ะหน่อย
น้องกิกกี้นะคะ เพิ่นมาเบิ่งงัวน
สาว โอเคนะคะพี่น้อง
ลูกสาวลูกชาย
เมื่อยแล้วเดี๋ยวอีพ่อเพิ่นสิมาอั่นเอาหน้าไปงัวกินแล้วนะคะ เอางัวขับคอกแล้ว
ออกมาที่ล่ะเดี๋ยวสิกินน้ำงัวบ่
อยู่นี่แหละทายอยู่นี่แหละมันเห็นจังสิละยังก็สิ เมื่อย
แต่เป็นกำลังตกดินแบบว่าแสงได้อีดีสวยสวยบรรยากาศ
เมื่อยนะคะ โอเคนะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายนะคะ เมื่อย <laughs> บอกครับอย่าว่าเมื่อยแลน โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ ในช่องจูนชาแนลนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม อ่าลูกสาวปูเปียวสรวนด้วยแพทย์นะคะเพื่อนแม่พุ่นปูเปียวสรวนลูกสาวสุดที่รักแพทย์ไปแน่
ค่ะ
อืม
ฝากไว้นะคะปูเปียวสรวนนะคะ ช่องเปียวนะคะ
ค่ะ แล้วก็ฝากอ่าตากล้องด้วยนะจ๊ะติดตาม Facebook ของอ่าวิภาบอก
วิภาพรชูทอง
วิภาพรชูทองนะคะ โอเครักพวกเราน้อยๆแต่รักนานๆนะคะ ไปแล้วนะคะพี่น้อง เดี๋ยวเขาสิเด็ดไปตลาดผมมือเตรียมงาน อ่าผูกแขนนิลุยชาแนลนะคะ โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายหน่อยปูเปี้ยว
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายนะคะ
ให้ลุงลุงว่าไงเนี่ย
Kick.